สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุก user ผม ยามเย็นๆครับ เดินเล่นตามท้องทุ่งท้องไร่ท้องนา ชมบรรยากาศชมธรรมชาติครับผม ช่วงนี้ฝนมาน้อย ข้าวก็ เริ่มจะ ต้องการน้ำแล้ว นะครับผม ส่วนคนก็ น้ำก็มีบ้าง แต่ไม่เยอะ เป็กสองเป็ก ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุก user ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ข้าวเป็น ส่วนหนึ่งครับที่ต้องการน้ำ ขึ้นมาหล่อเลี้ยงครับ ในการ เติบโตของต้นข้าว ฉะนั้นช่วงนี้ฝนมาน้อยครับผมมาน้อย ไปทางไม่มาเลย นะครับผม ตกอยู่ครับแต่ว่าไม่แรง เบาๆนะครับผม ในน้ำก็ ในนาก็มีน้ำอยู่เป็น บางส่วนครับแต่ก็ส่วนน้อย ครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณซื้อครับ ครับก็เลยวันนี้ก็มีโอกาส มาเดินดูครับผมนะครับเดินเดินดู ทุ่งนาว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ตรงนี้มีน้ำอยู่ครับผมมีน้ำอยู่ นี่ครับพื้นที่ทำนา ก็ เป็นแนวนี้แหละนะครับผม นี่ครับเป็นพื้นที่ ราบไหมลุ่มไหม ไม่ครับผมครับก็มี ฝั่งนี้ก็เป็นคลอง ตรงกลางฝั่งนี้ก็เป็นคลองแต่ติดป่า นิดหนึ่งครับ น้ำก็ มีอยู่แต่ไม่เยอะในคลอง เพราะฉะนั้นฝนฟ้าเทวดาก็อย่าลืมครับถ้าได้ยินเสียงนี้ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมส่งฝนมาด้วยนะ ขอบคุณครับผมขอบคุณ ทุกท่านขอบคุณทุก user ขอบคุณทุก กำลังแรงใจครับที่เข้ามา ทักทายเข้ามาชมนะครับผม ขอบคุณ ทุกท่านครับผมนี่ครับคือ วิถีคนทำไร่ทำนาของ พี่น้องเกษตรกรเรา ต้องการน้ำครับผมต้องการน้ำช่วงนี้ นะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับเข้ามาก็ฝากเข้าใจกดไลค์กดแชร์ผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณที่ครับที่กดติดตามครับ นะครับผมนี่ครับ นาหวานนะครับผมลืมบอกไปว่าเป็นนาหวาน ในพื้นที่แถวนี้ส่วนมากเขาจะทำนาหวานไม่ใช่นาดำก็จะมีบางส่วนน้อยครับผมไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำนาดำส่วนมากก็จะเป็นนาหวาน นะครับก็เลย มีโอกาสมาเดินดูตอนเย็นๆพาทุกท่านทุกเซอร์ครับได้มาเรียนรู้กับการ ทำนาครับนี่ครับคือวิธีการทำนาของพี่น้องเกษตรกร ขอบคุณครับผมขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ